ข่าวพิชิตโค้งบางปิ้งที่ถูกขนานนามว่าเป็นโค้งผีสิงหรือโค้งร้อยศพ แท้ที่จริงเป็นฝีมือของมนุษย์ใจโฉดถูกนำเสนอไปตามหนังสือพิมพ์หลายฉบับ สาวใหญ่ที่รอดตายหวุดหวิดเป็นเจ้าของร้านอาหารชื่อดังในจังหวัดมหาสารคามเข้าขั้นเศรษฐีนีคนหนึ่ง เธอเล่าเหตุการณ์ว่าเดินทางมาจากจังหวัดมหาสารคามไปส่งลูกชายที่โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาจังหวัดชลบุรี โดยให้ลูกน้องเป็นคนขับ ขากลับเธอซื้ออาหารทะเลพวกกุ้งแห้งปลาหมึกน้ำปลาสารพัดอาหารแห้งกลับไปขายที่ร้านอาหารในจังหวัดมหาสารคามด้วย แต่กลับถูกเดนมนุษย์ใช้น้ำมันเครื่องราดพื้นถนนทำให้รถเสียหลักแหกโค้ง มารู้อีกทีลูกน้องที่เป็นคนขับรถคอหักตายคาที่ส่วนเธอมารู้สึกตัวเมื่อถูกลากออกมาปลดทรัพย์สินบนถนนหากไม่มีตำรวจมาช่วยเธอเชื่อว่าเธอคงจะต้องตายเพราะกลุ่มโจรที่มาจากนรกฆ่าปิดปากเป็นแน่แท้ หลังพิชิตคดีนั้นไม่นานหมวดชลอได้รับการเลื่อนยศเป็นร้อยตำรวจเอกตำแหน่งรองผู้บังคับกองฝ่ายสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองสมุทรปราการหลังย้ายมาจากอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายได้เกือบ3 ปี ดีใจแบบที่เรียกว่ายังไม่ทันหมดยิ้มสิ้นเสียงหัวเราะ 12 มีนาคม 2512 ชลอมีเรื่องให้ฉลองกันอีกเพราะเมียรักนันทวันให้กำเนิดบุตรชายคนที่สอง ปูหรือชนยืนเกิดเทศสมาชิกคนใหม่ของครอบครัว นายตำรวจหนุ่มใช้เงินที่เก็บหอมรอมริบมาจากเงินรางวัลในการจับทองคำเถื่อนเมื่อครั้งรับราชการอยู่ที่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายไปซื้อบ้านเดี่ยวชั้นเดียวเนื้อที่50 ตารางวาในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งย่านสำโรงเหนือชื่อพรสว่างนิเวศวางเงินดาวไป 30,000 บาทแถมผ่อนแค่เดือนละ 1,000 กว่าบาทเท่านั้น ชลอสั่งทำประตูเหล็กหน้าบ้านหลังแรกในชีวิตดัดเป็นรูปดาวเงินสัญลักษณ์ตำรวจ เหนือรูปดาว8 แฉกเขียนชื่อเจ้าของบ้านร้อยตำรวจเอกชลอเกิดเทศ สาเหตุที่ซื้อบ้านหลังนี้ส่วนหนึ่งเพื่อความสะดวกสบายต่อการส่งลูกชายคนโตกุ้งชอบรบเกิดเทศไปเรียนหนังสือโดยไม่ได้คิดไกลไปว่าชีวิตราชการจะก้าวไกลและโลดโผนไปกว่านี้ ธวัชชัย พี่ได้ข่าวไอ้เจเร มันหนีไปอยู่กับเมียในไร่แถวเมืองชน ร้อยตำรวจตรีธวัชชัยไพลี รองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองสมุทรปราการนักเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานรุ่น 20 ถึงกับหูผึ่งตาลุกโชนเป็นประกาย เพราะข่าวนี้ภายหลังร้อยตำรวจเอกชลอนายตำรวจรุ่นพี่เอ่ยปากให้ฟังขณะเข้าเวรพนักงานสอบสวนผลัดเดียวกัน ไอ้เจเรเป็นมือปืนตัวฉกาจที่ออกอาละวาดในเขตพื้นที่ปากน้ำมีคดีติดตัวทั้งฆ่าคนตายดักปล้นเจ้าทรัพย์และข่มขืนสาวโรงงานที่สองนายตำรวจทั้งชลอและธวัชชัยตามล่ามานาน แล้วพี่เอายังไง นายตำรวจรุ่นน้องถาม เดี๋ยวออกเวรเปลี่ยนเครื่องแบบเสร็จเรียบร้อยไปรอพี่หลังโรงพัก เดี๋ยวพี่ไปเอารถมารับแล้วเราไปดูกัน นายตำรวจรุ่นพี่ตอบกลับ เวลาออกทำงานนอกเครื่องแบบ ร้อยตำรวจเอกชลอมักใช้วิธีเอารถแท็กซี่รับส่งผู้โดยสารที่ถูกตรวจยึดในคดีจราจรไปใช้ในการพลางตัวสืบสวนหาข่าวได้อย่างแนบเนียน เที่ยงวันนั้นเอง รถแท็กซี่ยี่ห้อดัสสันสีเขียวค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากโรงพักปากน้ำมุ่งหน้าไปยังจังหวัดชลบุรี ไม่ถึง1 ชั่วโมง ทั้งคู่เดินทางมาถึงตัวเมืองชล ร้อยตำรวจเอกชลอขึ้นรถไปจอดหาน้ำอัดลมดื่มแก้กระหายในร้านค้าภายในปั๊มน้ำมันสามทหาร หลังขับรถฝ่าระอุไอแดดมาตามถนนสุขุมวิทสายเก่า ไล่เลี่ยกัน มีชายหนุ่มตัวดำร่างผอมเกร็ง แต่ดูแข็งแรงอายุอานามไม่เกิน25 ปีปูเลงปูเลงรถจักรยานยนต์รุ่นพระเจ้าเหาพ่นควันขโมงออกมาจากท่อระบายเสียขี่มาจอดข้างๆรถแท็กซี่ของสองนายตำรวจ ชายหนุ่มตัวดำ หมุนกุญแจดับสวิตช์เครื่องยนต์ปูโรทั่งเอาขาตั้งรถจักรยานยนต์ลงจอด ก่อนหันซ้ายหันขวา พอเห็นใครที่ไม่รู้จักจึงเดินตรงปรี่เข้าไปในร้านค้าที่สองนายตำรวจนั่งอยู่ มาแล้วไอ้ดำสายพี่ ร้อยตำรวจเอกชลอเอ่ยปากกับนายตำรวจรุ่นน้องเบาๆนายมันอยู่กับเมียสองคนในกระต๊อบบ้านซากแง้ว เมื่อวานเมียมันฝากญาติผมออกมาซื้อปลาทูไปฝาก ไอ้ดำรีบรายงานภายหลังมานั่งที่โต๊ะให้มันชัวร์เถอะ กูจับได้แล้วจะให้รางวัล ร้อยตำรวจเอกชลอบอกไอ้ดำด้วยน้ำเสียงเรียบๆแต่แฝงไปด้วยความมุ่งมั่นในการจับตัวไอ้เจเรเสือร้ายเมืองปากน้ำหลังนายตำรวจทั้งคู่ซักไซ้รายละเอียดรวมทั้งภูมิประเทศของบ้านซากแง้วแหล่งกบดานของไอ้เจเรเป็นที่เรียบร้อย รถแท็กซี่ดัตสันสีเขียวคันเดิมค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากปั๊มน้ำมันสามทหาร มีไอ้ดำขี่รถเครื่องนำหน้า ห่างกันราว100 เมตร ก่อนจะออกจากตัวเมืองผ่านไร่มันสำปะหลังและไร่อ้อยเข้าไปในเขตพื้นที่ตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี จุดหมายคือบ้านซากแง้วซึ่งอยู่ลึกเข้าไปกลางไร่อ้อยไร่มันสำปะหลังกว่า10 กิโลเมตร พระอาทิตย์คล้อยต่ำลงทุกทีทุกที ลัดเลาะไปตามเส้นทางตามที่ไอ้ดำนำทาง จนกระทั่งถึงสามแยกทางลูกรัง จุดที่ไอ้ดำจอดรถเครื่องยืนรอ ร้อยตำรวจเอกชลอจอดรถเปิดประตูลงไปพร้อมกับร้อยตำรวจตรีธวัชชัย เดินเข้าไปคุยกับไอ้ดำนาย จอดรถไว้นี่แหละ แล้วเดินไปทางนี้ ไม่ไกลจะเจอกระต๊อบที่มันอยู่ ไอ้ดำชี้ไปตามทางเล็กๆด้านซ้ายมือ ที่เป็นเส้นทางเดินของชาวไร่แถบนั้นให้นายตำรวจหนุ่มทั้งคู่ดู ก่อนแยกตัวไปทางแยกด้านขวาด้วยท่าทีเร่งรีบกลัวคนจะเห็น นายตำรวจหนุ่มจากรั้วสามพรานทั้งสองคน ออกเดินไปตามเส้นทางชาวไร่ ช่วงเวลาแค่เม็ดเหงื่อขึ้นหลังชลอ กำปืนรีวอลเลอร์สมิธแอนด์เวสสันขนาด.357ให้กระชับมือ เมื่อเห็นกระต๊อบหลังหนึ่งอยู่ในสายตา เช่นเดียวกับหมวดธวัชชัยที่ถือปืนคู่ใจขนาดเดียวกัน ค่อยๆก้มตัวให้ต่ำไม่ให้ตกเป็นเป้าสายตาของใครก็ตามที่อยู่ในกระต๊อบหลังนั้น สองนายตำรวจหนุ่ม สังเกตการอยู่ชั่วครู่เห็นชายวัยรุ่นอายุไม่น่าเกิน25 ปี เดินออกมาด้านหลังกระต๊อบ จุดขี้ใต้ในเตาตั้งกระทะเตรียมทำกับข้าว มีหญิงสาวอายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับชายหนุ่มคนดังกล่าวนั่งเล่นอยู่ที่แคร่หน้าบ้าน และไม่มีใครมากไปกว่าสองคนนี้ จริงอย่างไอ้ดำมันว่า ใช่มันละเดี๋ยวธวัชชัยไปทางด้านซ้ายเข้าไปเคลียร์ภายในบ้าน เดี๋ยวพี่จัดการไอ้เจเรเอง ระวังตัวด้วยนะน้อง นายตำรวจคนที่เป็นรุ่นพี่กระซิบบอก จากนั้นทั้งคู่ค่อยๆพาร่างกายขยับเข้าไปใกล้กระต๊อบทีละนิดทีละนิด น้ำมันในกระทะเริ่มเดือดเพราะแรงฟืนไฟในเตา เจเรขุนโจรวัยหนุ่ม หนีการตามล่าของตำรวจปากน้ำมาหลบอยู่ในกระต๊อบเล็กๆในไร่อ้อยไร่มันสำปะหลังของจังหวัดเล็กๆชายทะเล หยิบปลาทูออกจากห่อใบตองสองตัว ที่ให้ชบาเมียคนที่มันไว้ใจที่สุด ฝากชาวบ้านไปซื้อมาจากตลาดในตำบลค่อยๆหย่อนลงไปในกระทะ เสียงดังสู้สะเก็ดน้ำมันร้อนๆกระเด็นออกมาถูกแขน แต่ไม่ได้สร้างความปวดแสบปวดร้อนอะไรนัก เพราะกลิ่นหอมของปลาทูทอดและความหิวมันกลบเกลื่อนความระคายเคืองจนหมดสิ้น เจเร ใช้ตะหลิวพลิกปลาทูทอดกลับไปกลับมาจนหนังเหลืองดูกรอบน่ากิน ขณะที่ปากมันตะโกนบอกเมียสาวที่นั่งอยู่หน้ากระต๊อบว่า อิชบา มึงไปหาเก็บยอดกระถินข้างบ้านมาหน่อยเดี๋ยวกูจะตำน้ำพริกให้กินเย็นนี้ เงียบ ไม่มีเสียงตอบกลับ สัญชาตญาณเสือร้ายเริ่มระแวง เจเรวางตะหลิวลงในกระทะแล้วมาจับที่ด้ามปืนโคออโตเมติก 11 มม. สีดำมะเมื่อมที่ซุกอยู่ในเอวแต่ยังไม่ทันได้ชักออกมาก็มีแท่งโลหะกลมๆกระแทกที่ศีรษะด้านหลัง จนหัวแทบขมำพร้อมเสียงขึ้นนกดังกริก มึงขืนขยับเป็นหัวระเบิดแน่ไอ้เจเร เสียงนายร้อยตำรวจเอกชลอพูดเบาๆ พร้อมกระตุกด้ามปืนโคของไอ้เสือหนุ่มออกจากเอว แต่ในโสตประสาทของเจเรเสียงที่ว่านั้น ช่างดุดันเหี้ยมเกรียมเสียนี่กระไร มันรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว ขนแขนลุกชันอย่างไม่ทราบสาเหตุ มือทั้งสองข้างของมันถูกรวบมาด้านหลัง ก่อนถูกพันธนาการด้วยกุญแจมือเหล็ก มันรู้ทันทีอิสรภาพหมดแล้ว เมื่อเหลือบมองเข้าไปในกระต๊อบ ก็เห็นชายหนุ่มคนหนึ่งยืนถือปืนอยู่ข้างอิชบาเมียรักที่ท่าทีตื่นตระหนก ธวัชชัย บอกเมียมัน เราไม่ได้เอาผัวมันไปฆ่าไปแกงที่ไหนถ้าไม่คิดต่อสู้ เสียงร้อยตำรวจเอกชลอสั่งการนายตำรวจรุ่นน้อง ท่ามกลางกลิ่นเหม็นไหม้ของปลาทูสองตัวในกระทะ หลังนำไอ้เจเรเข้าห้องขังโรงพักปากน้ำเสร็จเรียบร้อยนายตำรวจหนุ่มเดินกลับเข้าห้องทำงานโยนเสื้อแจ็คเก็ตพาดกับเก้าอี้หยิบปืน.357คู่ใจออกจากเอววางบนโต๊ะ ย่อนตัวลงนั่งเอนหลังกับเบาะเก้าอี้แล้วยกขาทั้งสองข้างวางพาดกับเก้าอี้อีกตัวเป่าลมหายใจออกจากปากเฮือกใหญ่ ตั้งใจกะจะหลับสักงีบเพราะเหน็ดเหนื่อยมาจากการเดินทาง รวมไปถึงความเครียดจากสถานการณ์ความเป็นความตายที่เพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆ ถ้าเขาช้าไปอีกนิด หรือถ้าไอ้เจเรมันหยิบปืนออกมาได้ก่อนที่จะประชิดถึงตัว ยังไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง กำลังจะหลับตา ร้อยตำรวจเอกชลอเหลือบเห็นกระดาษตราครุฑวางอยู่บนโต๊ะ จึงกลับเปลี่ยนอิริยาบถมาเป็นนั่งในท่าธรรมดา เอื้อมมือหยิบกระดาษแผ่นนั้นมาอ่าน หัวใจของร้อยตำรวจเอกชลอพองโตขึ้นมาทันทีหายง่วงเป็นปลิดทิ้ง อ่านข้อความในกระดาษแผ่นนั้นอีกหลายรอบข้อความก็ยังเป็นเหมือนเดิม เป็นคำสั่งจากกรมตำรวจให้นายร้อยตำรวจเอกชลอไปดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าสถานี ยศนายพันตำรวจตรี ที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองอ่างทอง ผลงานการจับกลุ่มไอ้เสือเจเร จึงถือได้ว่าเป็นคดีสุดท้ายในการเป็นรองผู้บังคับกองสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองสมุทรปราการไปโดยปริยาย โปรดติดตามตอนต่อไป